เย้
เธอมีสิทธิ์อะไร มาเล่นสระน้ำของฉัน
ว่ายกันเถอะใบหยก
เสร็จฉัน
เราจะมาเล่นที่สระนี้จริงๆเหรอ ฉันได้ยินมาว่ามีเด็กเกเรด้วยนะ ช่างเถอะนะก็เล่นไกลๆเด็กคนนั้นสิปะ โอ้มาถึงแล้วสระน้ำของพวกเรา เฮ้ยน้ำเย็นจังเลยเนาะ อืม งั้นเรามาว่ายน้ำแข่งกันเถอะ ได้ เย้ เธอชนะเป็นไงเล่าใบหยก โอ้ก็เธอว่ายแล้วมือมาโดนฉันอ่ะ ฉันก็แพ้สิ
เธอมีสิทธิ์อะไร มาเล่นสระน้ำของฉัน เห็นทีต้องแก้แล้วล่ะ <laughs>
มา งั้นขออีกรอบ ได้ เกิดอะไรขึ้นนะใบหยก
เธอไม่รู้เหรอว่าที่นี่ถิ่นใคร
เฮ้ย แชมป์เด็กเกเร
แชมป์เด็กเกเรนี่
ใช่ ฉันนี่แหละเด็กเกเร พวกเธออย่ามาเล่นในสระของฉันนะ
สระของเธออะไร นี่น่ะสระสาธารณะ ใครจะเล่นก็ได้
ใช่ใช่อย่ามายุ่งเลย
เธอจะไหว้ก็ได้ แต่เธอไม่มีความสุขแน่
มาว่ายกันเถอะใบหยก
เสร็จฉัน
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
นี่เธออีกแล้วนะเด็กเกเร
ฉันก็กระโดดน้ำของฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจสักหน่อย
เฮ้ยไปกันเถอะขึ้นฝั่งกันไม่เล่นแล้วอืม
เสร็จฉัน
เฮ้ย โอ๊ย
ส่งน้ำหน้า
นี่เธอทำอะไรเนี่ยพวกพี่เจ็บเลยนะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหนู
คุณน้า
ฮะ
ก็น้องเขาน่ะสิคะมาเล่นสระนี้แล้วคลองสระเหมือนเป็นเจ้าของสระน่ะน้องไม่ยอมให้คนอื่นเล่นเลยค่ะ
อ้าวทำอย่างนี้ได้ยังไงหนู สระนี้น่ะเป็นสระสาธารณะคนอื่นใครๆเขาก็มาเล่นได้หนูคลองสระไว้คนเดียวแบบนี้ ถึงว่า ไม่มีคนมาเล่นสระน้ำเลยช่วงนี้นะ
เขาไม่เล่นก็เพราะว่าเขาอ่อนแอไงครับ สู้ผมไม่ได้เขาก็เลยหนีไป
นี่เป็นสระส่วนรวม อย่าเห็นแก่ส่วนตัวนะลูกให้คนอื่นเขาเล่นด้วย
แล้วคุณน้าเป็นใครถึงจะมาว่าผม
น้าคือร้ายกาจยังไงล่ะหรือผู้ดูแลสระนี้
แล้วจะทำไมครับคุณน้า
ได้ งั้นน้าจะแบนหนูไม่ให้มาเล่นสระน้ำนี้อีกเป็นเวลาหนึ่งเดือน
ฮะ หนึ่งเดือนเลยเหรอครับคุณน้า
ไปขึ้นจากสระได้แล้วไป
ก็ได้ครับ
เอาเอา ไปลูกไปเล่นน้ำได้ตามใจชอบเลยเด็กเกเรไปแล้วไป
ค่ะคุณน้า
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตาแต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อน ดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆปิดไฟแล้วดื่มนมนอนรับรอง